สวัสดีครับทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fluke Family นะครับนี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับอ่ะกลับมาประจำการนั่งที่เดิมเรียบร้อยนะครับช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาผมไปบุรีรัมย์มานะครับไปงานแต่งรุ่นน้องนะครับก็เลยทำคลิปนอกสถานที่นิดหนึ่งนะครับก็เริ่มต้นคลิปนะครับขอขอบคุณนะครับแฟนๆที่บุรีรัมย์เป็นอย่างสูงครับโอ้โห ไปไหนก็มีแต่คนมาทักมาทายมาคุยกันนะครับโอ้เมาส์มอยเรื่องของทั้งบอลไทยบอลนอกทั้งเรื่องของแมนยูทั้งเรื่องของบอลไทยอู้สนุกสนานมากๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่มาทักทายพูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะครับมาถ่ายรูปมาเฮฮาด้วยกันเนาะนะฮะขอบคุณมากๆนะครับบุรีรัมย์ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกมากๆนะครับแต่ละคืนไม่ได้มีสติเลยผม <laughs> นะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับอ่ะโอเคเข้าเรื่องครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมชวนทุกคนคุยเรื่องของแมนเชสเตอร์เช่นเคยนะครับวันนี้มี สองสาม ประเด็นหลักๆนะฮะ เรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของเจดอนซานโชนะครับดูเหมือนว่ากระแสข่าวคราวเรื่องของซานโชกับการที่เชลซีจะไม่เอาซานโชเนี่ยก็น่าจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะฮะห้าล้านปอนด์เท่านั้นครับที่เชลซีจะจ่ายเหมือนเป็นเงื่อนไขที่เรียกว่าค่าปรับทำผิดสัญญาอะไรประมาณนี้นะครับที่ไม่ได้ซื้อซานโชไม่ได้ซื้อขาดหลังจากจบสัญญายืมตัวแล้วนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เล่าสู่กันฟังนะครับแล้วเส้นทางของซานโชจะไปไหนเมื่อเชลซีก็ไม่เอาแมนยูก็ไม่อยากได้นะครับแล้วก็เรื่องของตำแหน่งศูนย์หน้าวันนี้ผมพูดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพราะมีข่าวทุกวันเลยครับเรื่องของโอซิมเฮนนะฮะดูเหมือนว่าเอาละนะครับดีลที่เราใฝ่ฝันดีลที่เราอยากได้ไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าแต่สื่อเล่นทุกวันเลยนะครับแล้วก็เป็นเชียร์บนๆซะด้วยนะครับเรื่องของแมนยูนั้นอยากได้โอซิมเฮนนะครับดีลนี้จะเป็นไปได้ขนาดไหนเดี๋ยวคลิปนี้แชร์แล้วก็เล่าสู่กันฟังต่อนะครับแล้วก็คลิปนี้ผมจะปิดท้ายด้วยเมษายนมหาโหดหน้าร้อนมหาโหดมหาสงกรานต์มหาโหดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโปรแกรมเยอะมากแล้วก็หนักทุกเกมไม่มีเกมไหนง่ายเลยนะครับจะหมู่จะจะจ่าจะลูกผีลูกคนก็ก็เดือนเมษายนนี้นะครับจะเห็นหน้าเห็นหลังมากขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เล่าสู่กันฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับ อ่ะมาครับทุกคนครับมาคุยกันนะครับแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะคุยกันเนี่ยนะครับขออนุญาตฝากร้านค้าของ Warrix บน Shopee แบบ Official นะครับใครสนใจเสื้อผ้าทีมชาติไทยนะครับตอนนี้เดี๋ยวกระแสของเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกำลังจะมาแล้วนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราอุ่นเครื่องกันไปนะครับ สัปดาห์นี้นะครับเดี๋ยวเรามีเกมเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเกมแรกมาแล้วนะครับใครยังไม่มีเสื้อผ้าทีมชาติยังไม่มีเสื้อ oversize ทีมชาติไทยในเวอร์ชันล่าสุดเข้าไปในลิงก์ด้านซ้ายล่างจอของทุกคนนะครับเข้าไปในลิงก์ Product ที่ผมปักเอาไว้ให้นะครับร้านค้าแบบ Official ของ Warrix บน Shopee นะครับ อ่ะวันนี้เริ่มต้นกันครับเรื่องของเจดอนซานโชฮะเจดอนซานโช ข่าวมันลอยมาได้เรียกว่า ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนั่นคือเชลซีเนี่ยดูเหมือนว่าพวกเขาก็ เริ่มจะชั่งใจแล้วนะครับก็ยังไม่ได้การันตีหรอกนะครับมันยังไม่ได้ confirm หรอกแต่ว่าตามที่ทางข่าวคือเริ่มจะชั่งใจแล้วว่าพวกเขา เอาเข้าจริงจบฤดูกาลนี้ก็คงไม่ได้อยากได้เจดอนซานโชในสัญญาของการซื้อขาดนะครับซึ่งย้ำอีกทีหนึ่งคือเงื่อนไขในการบังคับซื้อขาดหลังจากจบสัญญายืมตัวในซีซั่นนี้แล้วเนี่ยเชลซีจะต้องจ่าย ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เพื่อซื้อเจดอนซานโชนะครับ แต่ถ้าว่าโดยฟอร์มของซานโชโดยเรียกว่าระบบต่างๆอะไรใดๆเนี่ยคือคือจริงๆแล้วผมเคยทำคลิปวิเคราะห์เรื่องของวิธีการเล่นของซานโชไปแล้วนะครับว่า มันไปไม่ได้กับทั้งเชลซีแล้วก็ไปไม่ได้กับทั้งยูไนเต็ดตอนนี้นะครับก็ผมเคยทำคลิปนี้ไปแล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย เชลซีก็ผมว่าเชลซีก็คงน่าจะไม่เอานะครับก็คงน่าจะไม่เอามันก็คือมีมีช่องให้ดิ้นได้อยู่นะครับนั่นคือถ้าไม่เอาพวกเขาต้องจ่ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฟรีๆคือห้าล้านปอนด์แมนยูก็จะได้เงินห้าล้านปอนด์จากเชลซีแบบฟรีๆแล้วซานโชก็จะต้องกลับมาที่ต้นสังกัดแม่ก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เชลซีต้องการปีกที่มีความเร็วครับไปกับบอลได้ทะลุทะลวงใส่แบ็กสองฝั่งของเกมรับของคู่ต่อสู้ได้ ซึ่งผมก็ย้ำอีกทีนึงผมเคยพูดเรื่องนี้ไปยาวแล้วในในในไม่กี่คลิปก่อนหน้าคือ ซานโชไม่ใช่ไม่ใช่ปีกสายความเร็วจ๋าขนาดนั้นแหละนะครับดังนั้นโดยวิธีการเล่นของเชลซีโดยระบบการเล่นของเชลซีณตอนนี้ เมื่อเทียบกับเปโดเนโตที่มีอยู่หรือแม้กระทั่งว่าเทียบกับมาดูเอเก้ ก็ต้องบอกว่าซานโชก็ไม่ใช่สไตล์นั้นนะครับไม่ใช่ความเร็วจ๋าแล้วก็จะกินตัวได้แบบทุกๆเกมนะครับดังนั้น ก็อาจจะไม่เหมาะกับเชลซีณตอนนี้ก็ต้องกลับมาที่ยูไนเต็ดกลับมาที่ยูไนเต็ดผมก็จะพูดสคริปต์เดิมนี่แหละครับก็คือว่าในระบบ สาม สี่ สาม ของรูเบน อโมริมซานโชก็แทบจะ เอ่อ คือคือมันอาจจะมีช่องให้ปรับได้แต่ว่าปรับแล้วเนี่ยมันจะเล่นได้กับแบบ double ten ของ รูเบน อโมริมหรือเปล่าเล่นในตำแหน่งเบอร์สิบสองคนแบบที่ตอนนี้หลายๆคนกำลังปรับตัวเข้ากับวิธีการเล่นของอโมริมได้ซานโชจะปรับได้หรือเปล่าหรือจะมีเวลาให้ซานโชได้ปรับหรือเปล่าผมว่ายากนะครับว่ายากแต่นั้นผมว่าแมนยูน่าจะ list ซานโชเป็นหนึ่งในนักเตะที่เขาจะต้องปล่อยเพื่อทำเงินน่ะปล่อยเพื่อเอาเงินมาทำทุนระดมทุนอะไรประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องของซานโชณสถานการณ์ล่าสุดซึ่งรายงานโดยผู้สื่อข่าว tier บนๆมากขึ้นและข่าวนี้ผมอ้างอิงจากเดวิดออนสตีนนะครับออนสตีนบอกว่าเชลซีจะจ่าย ก็จะต้องจ่ายห้าล้านฮะไม่บอกว่าจะจ่ายนะหรือคือข่าวนี้ก็เดี๋ยวเราตามกันก็แล้วกันนะครับเพราะมันกำลังจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลนะครับความเคลื่อนไหวก็น่าจะก็น่าจะมีมาให้ได้ให้ได้ตามกันมากขึ้นห้าล้านปอนด์คือจำนวนเงินที่เชลซีจะต้องจ่ายให้กับแมนยูถ้าเกิดว่าไม่ซื้อขาดเจดอนซานโชนะครับ คราวนี้มาอีกเรื่องหนึ่งครับทุกคนครับนั่นคือสื่อหลายๆสื่อนะครับไม่ว่าจะเป็น ฝั่งของอิตาลีอังกฤษนะครับก็เริ่มที่จะพูดถึงเรื่องของวิกเตอร์ออซิเมนนะครับ ว่านี่คือหนึ่งใน target เบอร์ต้นเบอร์แรกคือมันตีคู่มากับโยเครสนะครับที่ผมเคยทำคลิปเล่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้ โอซิเมนเราจะได้ตามข่าวกันทุกวันเลยนะครับว่า แมนยูต้องการล็อกเป้าที่จะเซ็นโอซิเมนมาร่วมทีมนะครับคือตอนนี้สื่อเอ่ออย่าง ลากาเซต้าเดโลสปอร์ตเนี่ยเขาบอกว่า แมนยูพร้อมที่จะจ่ายเงินค่าฉีกสัญญาของโอซิเมนอยู่ที่เจ็ดสิบห้าล้านยูโรนะครับในซัมเมอร์นี้เลยจ่ายค่าฉีกเลยครับซึ่งหลายๆข่าวรวบรวมประมวลดูแล้วเนี่ยทิศทางของหลายๆสื่อก็แทบจะพูดเป็นทิศทางเดียวกันเลยนะครับว่าแมนยูเอาแน่ครับกับการที่จะซื้อกองหน้าเป็น เป็นหนึ่งในตำแหน่งแรกในซัมเมอร์นี้ที่แมนยูจะต้องเอาเพราะมันมีปัญหามากที่สุดคือต้องเอากองหน้าแล้วก็ไปล็อกเป้าที่โอซิมเฮนก็อยู่ที่ว่า แมนยูจะใช้ สถานการณ์ไหนนั่นคือ ซื้อกองหน้าอย่างโอซิมเฮนมาแล้วจะปล่อยใครออกนะครับผมก็เคยทำคลิปนี้เล่าไปแล้วนะครับว่ามันก็มีความเป็นไปได้ที่ลาสมุสฮอยลุนก็อาจจะไม่จำเป็นต้องถูกปล่อยออกในอีกทางหนึ่งนะแล้วก็ใช้กองหน้าสองคนนี้แล้วก็อย่าไปตัด choice ว่าแมนยูก็จะต้องปล่อยลาสมุสฮอยลุนออกจากทีมเหมือนกันเพื่อระดมทุนคือยอมขาดทุนแหละว่าง่ายๆนะครับดังนั้นเอ่อเรื่องนี้ยังคงต้องตามกันแต่ว่าเรื่องของโอซิมเฮนนั้น ต้องบอกว่ากระแสแรงขึ้นเรื่อยๆเลยครับแล้วดูแล้วดูแล้วแนวโน้มเนี่ยแมนยูเอาแน่ครับเจ็ดสิบห้าล้านยูโรในค่าฉีกสัญญาครับทุกคนครับอ่านะอ่ะโอเคครับมองยังไงนะครับเม้นแชร์เรื่องของตลาดซื้อขายกันได้เลยนะครับ ส่วนคุณผู้ชมครับคลิปนี้เนี่ยผมอัพคลิปในเช้าวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่นะครับดังนั้นเนี่ยภาพของฟุตบอลในโปรแกรม FIFA Day เนี่ยมันต้องบอกว่ามันใกล้ๆที่จะที่จะจบ period นี้แล้วนะครับฝั่งของยุโรปทีม ทีมที่เล่นใน UEFA Nations League อ่ะอย่าง พวกโปรตุเกสเดนมาร์กอะไรแบบนี้เนาะนะครับที่มีนักเตะแมนยูเยอะเนี่ยก็เรียกว่าก็จบแล้วจากเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโปรตุเกสก็ได้ไปต่อในรอบรองเนาะเดนมาร์กตกรอบอะไรแบบนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวคืนนี้เหล่าบรรดาทีมที่จะเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกของโซนยุโรปก็จะลงสนามอังกฤษก็จะลงเล่นเนี่ยคืนนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่จะ ลงเล่นรอบคัดเลือกแล้วมันก็จะต่อเนื่องถึง ฝั่งที่ไปเล่นใน รับใช้ชาติในฝั่งแอฟริกาแล้วก็จะปิดท้ายด้วยฟากของฝั่งบราซิลนะครับแล้วก็เป็นรอยต่อของคืนวันอังคารและพุธนะนะครับวันอังคารและพุธเป็นรอยต่อ ดังนั้นเนี่ย ก็จะกลับเตรียมที่จะกลับเข้ามาสู่บรรยากาศเดิมแล้วนะครับบรรยากาศของสโมสรในช่วงสุดสัปดาห์นะครับ กลับมาในช่วงสุดสัปดาห์ก็เตรียมที่จะเข้าสู่โปรแกรมของสโมสรนะครับแต่ว่าแมนยูเนี่ยต้องบอกว่าแมนยูไม่ได้มีเกม เอฟ เอ คัพนะฮะดังนั้นก็ รอเล่นในช่วงกลางสัปดาห์เลยนะครับกลางสัปดาห์ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องดีครับทุกคนครับคือสุดสัปดาห์นี้แมนยูร่วงตกรอบ เอฟ เอ คัพไปแล้วบอกอีกทีนึงนะครับดังนั้น เรื่องดีอันนี้ผมจะคิดเป็นเรื่องดีทั้งหมดนะครับให้ได้ชื่นใจหน่อยถ้าไม่มีใครเจ็บ จาก โปรแกรม FIFA Day ในค่ำคืนนี้นะครับโปรแกรม FIFA Day ในฝั่งของแอฟริกาหรือ ฝั่งของอเมริกาใต้นะครับก็จะเป็นเรื่องดีที่เราก็จะได้สภาพทีมที่มันสมบูรณ์มากขึ้นนะครับขออีกสักสองคืนเราจะเห็นภาพ squad มากขึ้นบวกกับเรื่องของตัวเจ็บที่ผมเคยเล่าไปแล้วนะครับในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะทีมก็จะใหญ่ขึ้นแล้วกลับมาในหลังจากนี้เนี่ย แมนยูก็จะยังไม่ได้มีโปรแกรมในวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็ซ้อมกันแบบเต็มๆเลยเพราะพรีเมียร์ลีกจะกลับมาลงสนามอีกทีคือในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับในช่วงคืนวันที่สองอะไรที่หนึ่งที่สองราวๆนี้นะครับเมษายนดังนั้นเนี่ยแมนยูก็จะได้สภาพทีมที่ดีอ่ะเราคิดในแง่ดีอ่ะตกรอบ เอฟ เอ คัพไปแล้วเราก็อ่ะกลับมาให้ร่างกายมันดีๆแล้วก็ลุยต่อในพรีเมียร์ลีกนะครับก็ย้ำอีกทีนึงพรีเมียร์ลีกคือทำผลงานให้ดีที่สุดนะครับเอาเต็มกลืนสุดๆก็คือเอาให้มันขึ้นมาอยู่ในครึ่งบนของตารางให้ได้นะครับแล้วก็ เราก็โฟกัสกันที่ฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับที่จะเล่นกับโอลิมปิกลียงดังนั้นเรามาเช็คโปรแกรมซะหน่อยครับ สภาพทีมสภาพร่างกายต้องเอาให้เปรี้ยสุดครับใครใครเจ็บแล้ว ก็อยู่ในช่วงหายเจ็บกลับมาก็ต้องฟูๆเลยในช่วงราวๆสักสองเดือนสุดท้ายของซีซั่นนะครับเพราะเมษายนมันโหดจริงครับทุกคนครับเริ่มต้นจาก กลางสัปดาห์หน้านะครับเป็นพรีเมียร์ลีกที่แมนยูนั้นจะบุกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับฟอเรสต์ในซีซั่นนี้เราก็ทราบกันอยู่นะครับเรียกว่าเป็นบอลที่แมนยูไม่ชอบเลยนะครับเจอบีบใส่ press ใส่มีปัญหามีอาการทุกทีนะครับแล้วพอจะโดนโต้เร็วก็ก็มีปัญหานะครับ เจอฟอเรสต์นะ จากนั้นเนี่ย ในช่วงสุดสัปดาห์ครับแมนยูก็จะเล่นเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แล้วก็จะบุกไปเยือนโอลิมปิกลียงนะครับ ในฟุตบอลยูโรปาลีกอันนี้สำคัญมากรอยต่อตรงนี้สำคัญสุดๆนะครับนับตั้งแต่เกมฟอเรสต์เกมเล่นยูโรปาลีกนะครับแล้วก็ยังมีเกมที่อ่ะทานโทษนะเกมเล่นกับฟอเรสต์นะครับเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะครับแล้วก็จะเป็นเกมที่เล่นยูโรปาลีกในการไปเยือนลียงนะครับจากนั้นเนี่ยกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเยือนลียงเสร็จแล้วนะก็ไปเยือนนิวคาสเซิลต่อนี่ของหนักหมดเลยนะครับแล้วก็กลางสัปดาห์ต่อไปเล่นในบ้านเจอกับโอลิมปิกลียงนะครับ ยังไม่จบครับเดือนเมษายนนะครับจากนั้นก็จะมีเกมที่เล่นกับวูฟนะครับ แล้วก็จะมีเกมที่บุกไปเยือนบอร์นมัธนะครับนี่คือทั้งหมดเลยนะครับของเดือนเมษายนถ้าจะบอกว่าง่ายสุดเอาแบบหลับตานึกตอนนี้ก็คงเป็นเกมที่เล่นกับวูฟง่ายสุดเพราะว่าเล่นในบ้านที่เหลือเนี่ยโอ้โหหนักหลักๆเนี่ยเยือนแทบทั้งนั้นเลย เยือนฟอเรสต์เยือนนิวคาสเซิลอย่างนี้นะครับเยือนบอร์นมัธอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีเกมที่ เล่นกับลียงซึ่งสำคัญมากๆครับดังนั้นการบริหารจัดการกลับมาจากโปรแกรม FIFA Day สิ่งที่เราจะต้องตามกันคือว่าสภาพร่างกายของนักเตะแมนยูเป็นยังไงถ้าไม่มีใครเจ็บมาจากโปรแกรมทีมชาตินะโอ้โหถือว่าเป็นเรื่องดีมากๆนะครับเพราะว่าได้พักแบบเต็มๆสุดสัปดาห์เสาร์อาทิตย์นี้ไม่ต้องเล่นไปรอเล่นพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์เลยดังนั้นก็เต็มๆเรื่องของสภาพร่างกายเอาให้ ฟื้นฟูกันได้แบบเต็มที่นะครับอ่ะเตรียมตัวรับเดือนเมษายนครับทุกคนครับหลังจากจบจากโปรแกรม FIFA Day แล้วนะฮะอ่ะมองอย่างไรบ้างเม้นแชร์พูดคุยกันได้เลยนะครับคลิปนี้เลยไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ